สิ่งที่นี้เราจะได้คืออะไรมันจะบอกนะเพราะแบบนี้แหละ
ใคร ใครไอ้หัวนอนโคน
รูดี้ ซื้อมาคืนแรกเลย เออ
ไม่ชอบ
โอ้ซื้อมาแข่งมาเลย
ต้องลงกระไดเล็กๆกันไม่ไหว
เราอยากรู้ว่าพลังของเขาคืออะไร เราลองหาตีดูดีกว่า โอ้ my วันนี้เราจะไปเจอบูบิกให้ได้ ตัวเด็ก จะไปเจอบูบิก ทั้งที่เจอเลย เราทำ โอ้
ตกจะทนไม่ไหว
จับ อ๋อ สกิ
มันต้องเก็บแล้ว
คูดาวเป็น สกิลกดใช้ไปเป็นแบบนี้เหรอ ขอบคุณมากที่ให้ฉันเลือกโซโล่รันนะ ขอบคุณมาก
ไม่ไหวเดินตึงหมด
ขอบคุณมากผมจึงสีในการจะ
มันไม่อยู่หมดนะ
ฉันรู้แล้วพื้นแบบนี้มันความว่ายังไง ฉันจะด่าแน่ไม่เอาไม่เอาไม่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 ไปบายไปแล้ว ไม่เอา ฉันรู้ละ ไปลองใช้ดูสิ ไม่นะ เอ๊ะอ๋อ เราก็ได้เลยดัน แล้วเสร็จมันก็เป็นแบบนี้นะ
มัน
โอเคแพ้หน่อย
ไป
อีกที
ไม่เห็นมีอะไร
กัน
ไม่หนูนอนอยู่นี่นะไฟ
ก็ได้ โอเค
ไม่รู้
เรามาหาตีใหม่กันแล้ว
แต่มันก็ไม่ไม่นั่นนะนะยิบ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 เฉยๆได้ไง มันไม่มี
อาโตมาก
เมื่อวานก็ไปนั่งกับโคกเมื่อวาน
อ้าว อ๋อ
ก็โคกยาหนู
นี่คือหมา
เอาลูกใหม่ๆไปโคก
ไม่ใช่ ทำไมอ่ะทำไมเราชอบอยู่ในนี้มันเป็นโลกอะไร ช่วยด้วยติดได้ได้ก็ได้ด้วย อ้าวอ้าวฉันออกเลย เราขอไม่ใช้เสียงราชนะ ไปดูดูดูไปสิทำดีก็เถอะ เอ้ยทำอะไรอยู่ ไปแล้ว โอ้ย ตกใจหมดเลยโอ้ my god โอ้นี่นะรถชื่อแตก รถชื่อแตกไปแล้วหรือ แตกแล้วหนึ่ง แตกไปหนึ่ง
คนชอบอะไรเยอะ
แตกไปหนึ่ง โอ้ยสงสารโรเจอร์ว่ะ ทำแทนโรเจอร์ก็ได้ ตัวนี้ เอ๊ะ ฮะ ที่มีวีรีโมทอะ What ยังสั้น ยัง โอ้ อย่าเอามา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  อย่าเอามา บ๊ายบาย
คืนนี้จะนอนคนเดียวคุณนายก็กลับบ้านแล้ว
ลาก่อน เป็นนาที
ไม่เอาแล้ว มันนอนตื่นสายไม่นอนแล้ว
ไปแล้ว
วันอาทิตย์บอกว่าไม่ไปถึงนอนเหรอ
อย่าเอามาไม่เอามาห้ามเอามา
ไม่ให้มันไปนอนบ้านมันตอนตื่นสายสิบโมงเที่ยงมันตื่น
หยุดอีอีบ้าเอ
เออ้
ย
นอนบ้าน
โอ้ย ไม่นะไม่นะ
แล้วตื่นสายสิบเอ็ดโมงเที่ยงพ่อมันบอก
ไปที่ห้าหมดโอ้ my god
อ่านั่งนอนพ่อมัน
โอ้ my god
พ่อมัน
เปิดไปหนึ่ง
รู้ มันไม่เอามันนอน
โอ้โห
พ่อแม่นั่ง
แย่ ไม่นะ ช่วยด้วยไม่ โอเค เล่นใหม่ อีกที ใจมากนะ มีอยู่แค่ครึ่งหลอดแล้วเราไปปั่น เหมือนเราใช้วีดีโหมดเลยอะ
แต่เมื่อเช้านี่แปดโมงมันออกมาจากบ้านแล้วนะ
ไม่ใช้วีดีโหมดเลยอะไรวะเนี่ยโอ้
ใช่
my god โอ้
มันยังไม่มาเลยไอ้แปด
my
มาทีหลัง
god
ไม่อยากมาหาแม่แม่มันออกมาแล้ว
โอ้ อืม
ออกไม่แปดโมงเลย
ทำจะว่าไปก็รูดี้ก็ใช้ดีกันแล้วนะ บางทีมันอาจจะใช้ไรแต่ไดมอนด์เหมือนใบนี่ก็เถอะ เอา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 สิมาป่วย เราจะเล่นกับเพื่อนกี่คนก็ได้ไม่รู้เหมือนกัน อยากเล่นแดนนี่รัน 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 อยากเล่นแดนนี่รันอยากเล่นแดนนี่รันอยากเล่นแดนนี่รัน อยากเล่นแดนนี่รันเนาะ แล้วก็ตอนนั้นก็เลยไอ้น้อยเซ่เซ่ เล็ก เดดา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  ไอ้ป๊อปปี้ มีป๊อปปี้ อัพไอ้ป๊อปปี้ ช่วยได้ติ ช่วยได้ติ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  แมวเฮา
ฮะ มีเวลาข้าวเป็นชั่วโมง
ก็ ใช้ได้แล้วแหละ รอ ตอนนี้เหรอ โอ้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 ว้าว ตัวนี้ก็บีบอก อย่าเอามา
เวลา
บอปปี้ บอปปี้
โอ้โหเป็นเรื่อง
โอ้ย ป๊อปปี้อะ
บอกว่าจะเอาไว้
สมนำหน้า พอแล้ว แอบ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 เพื่อ ป๊อปปี้ไปป๊อปปี้ผิด ทำไม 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 โอเคทุกคนวันนี้เราก็สนุกมากเลยนั่นแหละแต่แค่อยากเข้าข้างหลังเดี๋ยวเราจะกลับมาเล่นเป็นรูดี้รอบใน เอ่อคลิปหน้านะ ลาก่อน